WARP Channel สำหรับคนที่ชอบต้นไม้ที่มีใบสีสันฉูดฉาดอย่างสีแดง หรืออยากแต่งแต้มสีสันสดใสให้กับสวน และในคลิปนี้ก็ได้รวบรวมต้นไม้สีแดง หรือไม้ประดับสีแดง 10 ชนิดมาฝากกันนะครับ โดยต้องบอกเลยว่า งานนี้มีครบทั้งไม้พุ่ม ไม้ยืนต้น ไม้ล้มลุก และไม้กระถาง แถมมีหมดทุกขนาด ทั้งเล็ก กลาง และใหญ่ รับรองเลยว่าใครกำลังมองหาต้นไม้จัดสวนที่ไม่ใช่ใบสีเขียว และปลูกง่าย ดูแลไม่ยาก บอกเลยว่าคงจะต้องถูกใจแน่นอน ถ้าพร้อมแล้วก็ตามกันไปรับชมได้เลยครับ อันดับ 10 ริปซาลิสสายทับทิม ต้นริปซาลิสสายทับทิม จัดเป็นไม้ในวงแคคตัสชนิดหนึ่ง มีลักษณะใบอวบน้ำสีม่วงแดงอมสีเขียว ใช้แขวนประดับ ทนแดดดี สีสวย คนทั่วไปนิยมนำไปแขวนประดับหน้าบ้าน นิยมปลูกเป็นไม้ประดับในสวน และใช้ตกแต่งทำสวนแนวตั้ง เป็นไม้แขวนที่ชอบแสงแดด ยิ่งโดนแดดใบยิ่งแดง หรือปลูกในกระถางแบบแขวนเพื่อความสวยงาม วิธีการปลูกคือนำไปปลูกในขุยมะพร้าว หรือดินร่วน รดน้ำให้พอชุ่มเท่านั้นนะครับ ลำต้นและทุกส่วนมีลักษณะอวบน้ำ แต่กิ่งก้านสาขามากมาย ใบออกเป็นใบเดี่ยวเรียงสลับ ลักษณะใบยาวคล้ายดาบ มีความกว้างประมาณ 2-3 เซนติเมตร และยาวประมาณ 10-15 เซนติเมตร แผ่นใบเรียบ หนา อวบน้ำ มีสีเขียว ขอบใบหยักเป็นคลื่น ใบจะเปลี่ยนเป็นสีแดงเมื่อได้รับแสงแดดจัดๆ ออกเป็นดอกเดี่ยวตามข้อหรือหยักของใบ เป็นดอกสีขาวขนาดเล็กคล้ายหยดน้ำค้าง อันดับ 9 เข็มริมแดง เป็นไม้ประดับทรงพุ่ม ลำต้นตั้งตรง ใบแตกออกเป็นทรงยาวแหลม แต่ไม่แข็ง มีขอบสีแดง ส่วนกลางใบเป็นสีเหลืองและสีเขียว ลักษณะสวยงามแปลกตา นิยมขยายพันธุ์ด้วยการปักชำ ปลูกง่าย แข็งแรง ทนทาน ชอบดินร่วนซุยมากเป็นพิเศษ ชอบอุณหภูมิประมาณ 16-24 องศาเซลเซียส ชอบแสงแดดแบบกึ่งร่มกึ่งแดด สามารถปลูกในบ้านหรือในห้องแอร์ได้ แต่จะต้องตั้งไว้ให้แสงแดดส่องถึงนะครับ ต้องการน้ำและความชื้นสูง ควรรดน้ำทุกวัน แต่ระวังอย่าให้ดินแฉะ หากปลูกในบ้านให้ฉีดละอองน้ำสม่ำเสมอ และหมั่นตัดแต่งยอดให้สวยงามเป็นประจำ ทั้งนี้ต้นไม้ชนิดนี้ยังช่วยดูดซับสารพิษ เช่นไซลีน และไตรคลอโรเอทิลีนได้ ทั้งนี้ยังมีอัตราการคายน้ำชื้นสูงอีกด้วยนะครับ อันดับ 8 คริสต์มาส ต้นคริสต์มาสหรือต้นพอยเซตเทีย มีชื่อเรียกตามท้องถิ่นของไทยว่าบานใบ โพผัน และสองฤดู ลักษณะเป็นพุ่มไม้ สูงประมาณ 1-3 เมตร แต่กิ่งก้านหนาแน่น ลำต้นมียางพิษสีขาวที่อันตราย ใบเป็นรูปไข่ ปลายใบแหลม ขอบใบหยักเล็กน้อย ช่วงปกติจะมีสีเขียวเข้ม แต่หลังจากออกดอกในช่วงปลายเดือนตุลาคมถึงมีนาคม ใบส่วนบนจะกลายเป็นสีแดงสวย ส่วนดอกจะออกเป็นช่อที่ปลายยอด มีหลายสี เช่นสีเหลือง ส้ม แดง ปัจจุบันมีมากกว่า100สายพันธุ์ แต่ที่นิยมมีแค่ 3-4 สายพันธุ์ คือพันธุ์ใบโพ พันธุ์ฟรีดอม พันธุ์สีเหลือง และพันธุ์สีขาวนะครับ นิยมขยายพันธุ์ด้วยการปักชำ ปลูกได้ในดินทุกชนิด แต่ชอบดินร่วนซุยที่ผสมปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอก หรือเศษใบไม้ผุเป็นพิเศษ ชอบแสงแดดรำไร ควรระวังอย่าให้ร้อนเกินไป ไม่งั้นใบจะไม่เปลี่ยนสี ต้องการน้ำปานกลาง สามารถใส่ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักได้เดือนละครั้ง อันดับ 7 ชบาเมเปิล ต้นชบาเมเปิลมีลักษณะเป็นไม้พุ่ม สูงประมาณ 1-2 เมตร ลำต้นออกสีแดง มีขนอ่อนปกคลุม ส่วนใบเป็นใบเดี่ยว มีรูปทรงคล้ายใบเมเปิล ก้านใบยาว ขอบใบเว้า มีสีแดงหรือแดงอมม่วง ดอกออกตามซอกใบ และออกตลอดทั้งปี บานในตอนเช้า หุบตอนสาย ผลเป็นทรงกลม ปลายแหลม มีเมล็ดข้างในจำนวนมาก นิยมขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ดและปักชำ ทนแล้งทนอากาศได้พอสมควร ชอบดินที่อุดมสมบูรณ์ และระบายน้ำได้ดีเป็นพิเศษ เหมาะกับกระถางขนาดใหญ่ หรือแปลงปลูกที่ยกสูง ควรดูแลด้วยการรดน้ำให้ทุกเช้าเย็น แต่ต้องระวังอย่าให้น้ำขัง ตั้งไว้ให้โดนแสงแดด และหมั่นตัดแต่งทรงอยู่สม่ำเสมอนะครับ อันดับ 6 บอนสี ต้นบอนสีมีลักษณะสวยงาม แปลกตา จนได้ชื่อว่าราชินีแห่งไม้ใบ เป็นไม้ล้มลุก มีหัวอยู่ใต้ดิน แตกใบออกเป็นกอ มาพร้อมก้านใบยาว ใบเป็นใบเดี่ยวรูปหัวใจ ปลายใบเรียว ขอบใบเป็นคลื่น ลิ้นใบสั้น กลางใบเป็นสีชมพูอมแดง ขอบใบเป็นสีเขียวเข้ม มองเห็นเส้นใบชัดเจน ส่วนดอกจะออกเป็นช่อเชิงลด มีกาบและจานรองดอก สามารถขยายพันธุ์ได้ทั้งการเพาะเมล็ด แยกหน่อ ผ่าหัว ผสมเกสร และเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ โตได้ในดินทั่วไป แต่จะชอบดินร่วนที่ระบายน้ำและระบายอากาศได้ดีเป็นพิเศษ ชอบแสงแดดปานกลางถึงรำไร ชอบความชื้นปานกลางถึงสูง ควรรดน้ำทุกวันในตอนเช้า ชอบอุณหภูมิ 21-35 องศาเซลเซียส และอากาศถ่ายเทสะดวก ผู้คนนิยมปลูกเป็นไม้กระถางหรือไม้ประดับทั้งในบ้านและนอกบ้าน อันดับ 5 ฤาษีผสม เป็นพันธุ์ไม้พุ่มขนาดเล็ก สูงประมาณ 40-80 เซนติเมตร ลำต้นค่อนข้างอวบน้ำ มีใบเป็นรูปหัวใจ รูปไข่ ขอบใบหยักเว้า แผ่นใบมีสีสันลวดลายต่างๆ มีความสวยงามทั้งสีม่วง เขียว แดง น้ำตาล ซึ่งสีและลายจะขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ ส่วนใหญ่จะเป็นสีแดงและสีม่วงแดง และดอกจะมีสีขาวอมม่วง ออกดอกเป็นช่อแยกแขนงที่ปลายกิ่ง ชอบแสงแดดจัด และชอบแสงแดดเต็มวัน จึงเหมาะกับการปลูกไว้กลางแจ้ง การรดน้ำควรรดให้พอประมาณ ไม่ชุ่มเกินไป หากใครที่กำลังจัดสวน โดยเฉพาะสวนกระถางขนาดกระทัดรัด คงต้องขอแนะนำต้นฤาษีผสม เอาไว้ปลูกประดับด้วยนะครับ ด้วยใบที่มีสีสด จะช่วยเพิ่มความสดชื่นให้กับบริเวณสวนของคุณ ทำให้สวนมีความสวยงามมากขึ้นอีกด้วยล่ะครับ อันดับ 4 หมากผู้หมากเมีย ลักษณะเป็นพุ่มไม้ขนาดเล็กถึงกลาง สูงประมาณ 1-3 เมตร ใบเป็นใบเดี่ยวรูปหอก โคนใบเป็นกาบหุ้มลำต้น ปลายใบแหลม ขอบใบเรียบ แผ่นใบเป็นคลื่น สีจะขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นสีแดง สีเขียว และสีเขียวแถบแดง ดอกออกเป็นช่อที่ปลายยอด มีสีขาวอมเหลือง หรือสีแดงอมม่วง นิยมขยายพันธุ์ด้วยการปักชำ โตเร็วปานกลาง ปลูกได้ในดินทั่วไป แต่ส่วนใหญ่นิยมนำดินร่วนกับอินทรีย์วัตถุมาผสมในกระถาง แล้วนำกิ่งพันธุ์มาปัก พร้อมกับคลุมด้วยเศษใบไม้ ชอบความชื้นปานกลาง ควรรดน้ำวันละ1 ครั้ง หรือทำให้ดินชุ่มอยู่ตลอด ชอบแสงแดดรำไร และอย่าลืมตั้งกระถางให้โดนแดดด้วยนะครับ โดยผู้คนส่วนใหญ่นิยมปลูกต้นนี้เป็นไม้ประดับ หรือไม้มงคล โดยเฉพาะสายพันธุ์เพชรไพฑูรย์ที่เชื่อกันว่าจะนำความโชคดีมาให้คนที่ปลูก อันดับ 3 แก้วกาญจนา ต้นแก้วกาญจนา หรือที่หลายคนรู้จักในชื่ออโกลนีมาหรือเขียวหมื่นปี มีลักษณะเป็นไม้พุ่มทรงหนาขนาดเล็ก ใบเป็นใบเดี่ยว แตกออกและเรียงรอบลำต้น ใบไม่ค่อยร่วงหรือผลัดใบ ส่วนสี ขนาด และลวดลายจะขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ โดยต้นแก้วกาญจนาพัฒนามาจากเขียวหมื่นปี มีจุดที่แตกต่างกันก็คือ ใบที่สวยงามฉูดฉาดกว่าเดิม ซึ่งส่วนมากเป็นสีแดงสด แต่ก็จะมีสีเขียวปนมาด้วยเหมือนกัน ชอบแสงแดดรำไร ชอบน้ำและความชื้นพอสมควร ควรรดน้ำวันละ 1-2 ครั้งพอ แต่ระวังอย่าให้น้ำขังหรือแฉะ เนื่องจากจะเสี่ยงการเกิดเชื้อราและโรครากเน่าได้ อันดับ 2 หูกระจงแดง ต้นหูกระจง หรือต้นแผ่บารมีแดง มีลักษณะสวยงามแปลกตา เป็นไม้ยืนต้นสูงประมาณ 5-10 เมตร แต่กิ่งก้านเป็นทรงฉัตรหรือทรงสามเหลี่ยม ใบเป็นใบประกอบ ทรงรี แคบ ยาว โคนใบเป็นกาบ ปลายใบแหลม ขอบใบเรียบ แผ่นใบหนา ผิวใบเกลี้ยงเป็นมัน มีสีแดงอมม่วง และมีสีเขียวแซมเล็กน้อย มองเห็นเส้นกลางใบสีแดงเข้มชัดเจน ใบเป็นใบเดี่ยว ออกเวียนสลับรอบกิ่ง ใบมีความกว้าง 1.5 ถึง 3 เซนติเมตร และยาว 6-10 เซนติเมตร ช่อดอกออกเป็นช่อเชิงลด ออกดอกที่ซอกใบปลายกิ่ง มีดอกย่อยจำนวนมาก ดอกสีขาวนวลหรือสีขาวอมเหลือง และในเมืองไทยก็ยังไม่พบการออกดอกนะครับ มีอัตราการเจริญเติบโตที่ช้า นิยมขยายพันธุ์ด้วยการตอนกิ่ง ปลูกง่าย ดูแลไม่ยาก ใบแข็งแรงไม่หลุดร่วง โตได้ในดินทุกชนิด และทุกสภาพอากาศ ชอบน้ำปานกลาง ชอบแสงแดดจัด และชอบแสงแดดตลอดทั้งวันถึงครึ่งวัน ผู้คนมักนิยมปลูกเป็นไม้ประดับมากที่สุด อันดับ 1 หูปลาช่อน ต้นหูปลาช่อน หรือที่หลายคนรู้จักในชื่อ หูกระต่าย ใบเงิน โพแดง และแสงทอง มีลักษณะเป็นไม้พุ่มขนาดกลาง สูงประมาณ 1-2 เมตร ใบเป็นใบเดี่ยว มีหลายรูปแบบนะครับ โคนใบเว้า ปลายใบมน และแหลมคล้ายหางปลาช่อน ขอบใบหยัก สีจะขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นสีน้ำตาลแดง และสีเหลืองอ่อน ออกดอกเป็นช่อเชิงลดที่ปลายกิ่ง ดอกมีสีชมพู ส่วนมากเป็นดอกเพศเมีย หรือทั้งสองเพศนะครับ ช่อดอกตั้ง ดอกย่อยมีขนาดเล็ก ดอกตุ่มลักษณะคล้ายตุ่ม ใบประดับสีแดงสดรูปไข่ และดอกเพศผู้จะมีเกสรเพศผู้จำนวนมาก มีถิ่นกำเนิดในชวา และปาปัวนิวกินี นิยมขยายพันธุ์ด้วยการปักชำและการตอนกิ่ง มีอัตราการเจริญเติบโตที่เร็ว ชอบดินร่วนปนทรายที่ระบายน้ำได้ดี ชอบแสงแดดเต็มวัน และชอบน้ำความชื้นปานกลางถึงมากนะครับ